ปลอดสารพิษได้พี่น้อง ต้นใหญ่ เราจะขั้นสมพัก ขั้นพอได้กิน อีหยังลูก
มาพี่มา
เป็นเอิ้นอีหยังเอิ้นแม่
อืม สวัสดีครับ คุณแม่เฮ็ดหยังแตะเช้าแตะแซวเด้อครับ
สวัสดีจ้า พดพักพี่น้องคะนี่พักที่ปลูกไว้นี่แหละนี่ มื่อนี้สิไปหาเลาะตู้ขี้งัวใส่เนาะจะแม่นยากไปแล้วขี้งัวนี่ก็ได้
พี่น้อง ผักเพิ่นงามเลยได้น้ำสองเพิ่นก็ได้
มันน่ะกำลังเคี้ยวกำลังแบบ
เออมันมีอันเฟี้ยงมันก็เลยดีพี่น้อง
กำลังแตกต่าง
อืม
ซื้อปุ๋ยมาใส่ฮะซื้อปุ๋ยบางแน่หญ้าถั่วมันบ่เราต้นมะเขือนี่
เดี๋ยวมาแรงจัดการมัน
หญ้ายังคือขึ้นไวแท้
มันได้หดน้ำนะแม่เนี่ยนะ เจ้าหดมันก็ทำมาเจ้าปลูกมันในโถ
เอาขนาดยังบ่ได้บงเบิดอยู่ได้ยังอีกได้อยู่ได้อีกขนาดหนึ่ง
นั่นนี่อยู่ข้างอันแท่งน้ำเหรอจัดอยู่ข้างแท่งน้ำ
บอมันใกล้แท่งโทษ
อ่า
มานานมักไปเหยียบแถวนั้น
อ่า อากาศเนี้ยมาเศร้า อันนี้ก็บ่ว่าเศร้าดอกพี่น้องสองโมงกว่าแล้วล่ะ แดดกำลังดี อันนั้นอันนั้นต้นยังก็เขาลืมซื้อแล้วยังมองเจ้าหดอยู่นั่นน่ะ
ลูกชมพู่
อ๋อ เป็นตลอดเวลาคือใบเลี้ยงแล้ว
โอ้ยจักบ่ฮู้ปลูกหยังก็บ่ได้
อืม
มันดินมันมันดินมันคือพี่น้องว่าเลยดินมันขาว
อืม
ดินบ่ดำถ้าปลูกผักซุ่มแบบดินดำๆนี่มันสี
ดินร่วนของแท้เนาะ
มันสีงาม
อันนี้มันเป็นดินทรายส่วนมาก
อันนี้ขนาดใส่ทั้งขี้งัวใส่ทั้งอิหยังหลายอย่างหลาย
อืม
มันเหมาะ
ปลูกยังเนี่ย
ปลูกมัน
ปลูกมัน อ๋อ
จะปลูกอะไรพี่น้องพอได้กิน
แมน
ของงามไปสร้างมันมันปลอดสารพิษ
แมนอยู่
เดี๋ยวแล้ว แล้วเขาจะเอาผักกาดเขาจะเก็บผักกาดไว้ไว้ขั้น จะไปขั้นตก
อากาศขั้นส้ม
อืมเก็บออกหมดเลยนี่ มันมีมงปลูกผักคะน้า
อืม
มันจะไปปลูกไกลก็ไม่ได้ดอกที่มันก็กว้างหรอกพี่น้องแต่ว่า มันน้ำมันต่อสายยางไปที่ข้านเฮ็ดใหม่
แมนมันมันใส่น้ำแท่งเขานำ
แม่มันใส่นั่นแค่มันมันเปลืองไฟนำ
เปิดมอเตอร์ตลอดเด้จังแห้งขนาดนี้พี่น้อง
ปลูกแต่บริเวณแจเฮือนเท่านี้ล่ะ
ปลูกพอได้กินเขาบ่ได้ปลูกขายพี่น้อง เอาปลูกพอได้ใส่ครัวเรือนแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมกับพี่น้องเนาะแม่เนาะ
อืมขายผักสิ
อืม
บ่ขายดอกจ้ะยันรวย
<laughs>
ข่อยมีแต่สิให้กินฟรีเลยพี่น้องของข่อย ข่อยบ่ขายดอก
เราเฮ็ดกิจกรรมกับพี่น้องซื่อเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้ามันก็เฮ็ดหลาย
แม่น
อยู่ตลาดเต็มอยู่พี่น้อง
เมือง เมืองปลูกผักเลย
เราก็ต้องไปซื้อเพิ่นบ้างล่ะอุดหนุนกันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
คันมีแต่พากันปลูกกินหมดได้แม่ค้าสิบ่ได้ขายอีกล่ะพี่น้อง
ตลาดซุมื้อนี่ก็ยังเงียบหาคนสิย่างก็บ่ค่อยมี
อืมโควิดนำ แต่ว่ามุกดาหารโควิดก็ปลอดภัยเลยล่ะก็บ่ค่อยนั่นล่ะดีขึ้นหลายตั้งแต่ฉีดวัคซงวัคซีนกันนี่ก็ ความปลอดภัยก็ความมั่นใจก็ดีขึ้น
บักถั่วเขาใหญ่อีแล้วแม่เก็บเมื่อวานนี่
อืม
ก็สิรื้อปลูกใหม่
ข้าวเดียวนะ งามไว้ในบักถั่วนะขึ้นเต็มอยู่แล้วแม่ ข้าวเดียวไหม พี่น้องเห็นบ่
เก็บผักก่อนเด้อ
แล้วค่อยซูมให้เบิ่ง
ผักกาด
ไอ้มองถั่ว
ผัก ผัก
เอ๊ะมันแล้วบักถั่วก็ได้ อืม เฮ็ดหยังอีกบัดนี้
สิตัดไปคั่นส้มพี่น้องผักกาดใหญ่ แต่ว่าอันที่จริงอะมันสิใหญ่กว่านี้อยู่ อันมองหันมองมันบ่งามมัน ขนานผักก็ขุดเอียงลงมาแบบนี้น้ำมันไหลลงมากองใส่หมองเดียวพี่น้องค่ะ คั่นส้มผักกาดใหญ่ มันก็กินกับมันกับรสชาติมันก็สิหินคือกันกับผักกาดหินเด้อ ผักกาดอันนี้เบิ่งนะกินอันเดียวกันเลย ปลอดสารพิษได้พี่น้อง ต้นใหญ่ ไปที่ขั้นสมผัก ขั้นพอได้กิน นี่ยังลูก
มาพี่มา
เพิ่นเอิ้นคือหยังเอิ้นแม่
อืม เออมาพี่มาพี่
อยู่หันละลูกมันฮ้อนแดด นั่งตากแดดมันแห้งไปหน่อย อ๋อที่ตัวพี่น้อง
อืม
งามบ่
งาม
ข่อยบ่ได้เอาใจใส่น้ำนานนี่ค่ะ ถ้าข่อยเอาใจใส่นะโอ้โก้ยงาม อันนี้หดน้ำอย่างเดียวไม่ได้ใส่อะไรเลย พี่น้องเอ้ย
พอแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
โอเค หาเฮ็ดหยังอีกครับบัดนี้
ล้างมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาเอาออกจากกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิตากแดดให้มันยุบซะก่อนล้างนะได้ค่ะ ล้างแล้วเรียบร้อยทำความสะอาดแล้วเบิ่งไงนี่ ต้นใหญ่ใหญ่จะดิมันสิต้นใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้องถ้ามันสมบูรณ์อ่ะอันนี้มัน มันบ่สมบูรณ์พี่น้องอัน พักคนขี้ข้านปลูกก็เลยเป็น <laughs> ก็เลยเป็นแบบนี้แหละพี่น้องคนแบบว่า คนขี้เกียจดูแลน่ะพี่น้องค่ะอืมก็เลยเป็นในทำนองนี้นะคะ มันก็งามคือเก่าเด้พี่น้องค่ะ
งามต้นบักใหญ่
คอยสิ คอยสิตากแดดไว้ให้มันยุบพี่น้องมื้อแลงคอยสิคั่นส้ม
เพราะว่าข้อยอยากปลูกไว้ได้หลายหนานอยู่ผักอันนี้เพราะว่าเวลายามกินน่ะตำกินหยังน่ะเอามาวางมันคือสิงามเนาะ
เอามาหว่านสิ
อืม
ขุดขนานเพิ่ม
แม่นแม่นเวลากินตำกินหยังเราเอาวางรองแทนใบตองก็ได้เดี๋ยวมันใบใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
เออ
ใบมันใหญ่
ใบมันใหญ่
เท่ากับ
เพราะว่าเป็นหยังเราคือใส่ใบอันนี้รองแนวอยู่แนวกินเพราะว่าเวลาถ่ายกล้องมันบ่เหลี่ยมตาเนาะ
ส่องเอาเด้อ ใช่
มันเลี้ยวไปมันก็กล้องมันก็งามขึ้นนี่เด้มันเป็นสีเขียวงามพี่น้อง
สีเขียว
ความหมายที่ว่าเราเอาอิหยังเขียวๆมารองอะนะ มันมันเฮ็ดให้อั่นเวลาถ่ายแนวอยู่แนวกินน่ะเบ้ย
งามบ่พี่น้อง
ถ่ายแนวอยู่แนวกินแล้วกล้องมันก็สิเบิ่งงามเบิ่งธรรมชาติเนาะแม่เนาะว่าง่ายๆสีเขียวมันลืมไปเลยคันบ่รองมันก็เป็นโล้นๆได้ เหลี่ยมตากล้องดิ
คั้นส้มแซ่บไปได้
แม่สังเกตบ่เวลากล้องมันถ่ายเห็นจานขาวๆนี่เหลี่ยมไปหมดเลยสังเกตบ่
แม่นอยู่
เออสังเกตแล้วเด้อพี่น้องเวลาแบบเอาเล็งแสงนิดเดียวนี่จานนี่เหลี่ยมข้าวเหนียวนี่ข้าวเจ้าเดียวบ่เห็นเลย
อืม
มันขาวไปหมดเลยมันบ่เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน คันเราเอาข้าวเจ้ามาใส่มีแนวห้องเขียวๆตั้งล่างหมดนี่มันเห็นเป็นเม็ดข้าวได้บัดนี้ เพราะว่ากล้องมันสิโฟกัสใส่ที่เม็ดข้าวมันสิงาม คันมาได้มันเอาจานมาใส่จานก็ขาวข้าวก็ขาวบ่เห็นหยังเลยบัดนี้ขาวปึ๊ด เออเตอ
การคั่นส้มผักอยากให้แซ่บนี่เด้อพี่น้อง
เอ้ย
เอาน้ำ
ลูกข่อยได้ไปกางมุ้งเองนะพี่น้องบัดนี้
เอาน้ำเข้ามาเด้อพี่น้อง
อืม
น้ำข้าวเหนียวนะ ระดับแรกเขาก็คั่นเอาเกลือใส่
อืม
เอาข้าวใส่คั่นคั่นคั่นบีบน้ำเคี้ยวมันออกก่อน
อันบ่คันให้พี่น้องมันบ่ยามมันนั่นแต่นะ
บอค่ะ บีบน้ำเคี้ยวมันออกก่อนแล้วก็ เททิ้งน้ำเคี้ยวที่เขาคั่นนะพี่น้องค่ะ
อ๋อ
แล้วเราเอาข้าวใส่อีก ข้าวใส่เอาเกลือใส่อีกจักน้อยแล้วก็น้ำข้าวมาที่เขามาเขานะ น้ำหมวกใส่นะมันจะทำให้มันเปรี้ยวไวเด้อพี่น้อง เพราะว่าคั่นส้มยำ ยำหนาวนี่มัน มันต้องเร่งความเปรี้ยวให้มันไวๆมันนานเปรี้ยวมันยังอากาศมันเย็น
อากาศบ่ร้อนคันร้อนอบอ้าวมันสิเป็นไว
แม่น เห็ ใบยอดมัน ล่างบ่หล่อน
ก็มี ก็มีแมลง
เอ้าก็ผักมันปลอดสารพิษ
ธรรมดา เออ
มันก็มีแมลง
แต่ก็งามเลยครับที่บอกนะพี่น้อง อืมก็ถือว่าโอเค
ข้อยจะไปซื้ออันนั้นมาเขาฮู้วิธีแล้ว
แต่ว่าล้างขี้ดินนี่จักรอบ
เขาฮู้วิธีแล้วพี่น้อง แล้วต้องล้างอีกรอบหนึ่งมีฮอดขี้เพี้ยบ่นะ
เออ
เขาฮู้วิธีแล้วพี่น้องบ่ให้แมลงกิน
เป็นจั่งไหน
ไปซื้อยาเส้นมาแส่กับน้ำ ยาเส้นยาสูบผู้เฒ่าสูบมานะ
เอา แต่ว่าแม่ก็ซื้อหัวเชื้อจุลินทรีย์มาเฮ็ดจุลินทรีย์เอา
เฮ็ดบ่เป็น
เราก็ตัดน้ำตัดอัน โอ้ เอาน้ำใส่แล้วข้อยเห็นอีพ่อเฮ็ดแล้วก็ตัดบักอันบักนัดบักสับปะรดบักแตงโมหยังผลไม้
งามสิได้หั่นเนาะ
เขาจะเออ แล้วเขาเจ้าก็เอาลงไปแช่แล้วก็เทหัวจุลินทรีย์ลง แล้วก็ปิดฝาไว้
อืม
เดี๋ยวเราค่อยศึกษาใน YouTube ให้เฮ็ดจุลินทรีย์ใส่ แต่มันต้องมีหัวเชื้อจุลินทรีย์ แล้วเขาเจ้าก็มาหาซื้อบักนัดบักแตงโมบักหยังก็ได้
เปลือกผลไม้
เออเปลือกผลไม้เอามาถิ่มใส่ ว่าเคยเห็นแต่พอแล้วเฮ็ดอยู่ในบ่อกุ้งอะเด้
เขาว่าค่อยล้างหลอดนี่ยังบ่หลอดอยู่พี่น้อง
เออ แต่เราศึกษาเบิ่งเอาการทำจุลินทรีย์ไว้หดผักมันช่วยให้ผักงามปลอดสารพิษ
อืม
บ่มีมะลงแมลงพร้อมไปแล้ว
อืม
อืม
ถังข่อยก็มีจักถัง
อืม
ว่าถังสีขาวข่อยก็ได้ก็ได้ก็ได้
เฮ็ดใส่ถังเออถังบ่ได้อึด โอ้นั่นใส่ถังแหล่นั่นสิเอาปานใดซ้ำสิหดน่ะ
เนาะ
อืม
ข่อยว่าแมลงมันบ่กินแน่นอน
บ่ มัน มันเป็นสูตรของเขา
ทำปุ๋ยหมัก
เออหมักจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
ปลอดสารพิษของแท้ล่ะ เอามานี่ก็สิทำการตากแดดไว้เห็นตัวละแม่มานี่
จ้าไปล้างอีกรอบหนึ่งก่อน
อืม
มันบ่หล่อน แค่นี้แหละเด้อพี่น้องค่ะ
เช้านี้ก็จะพาพาพี่น้องตัดผักไว้แต่เฮ็ดคั้นส้มเนาะ
อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอติดตามคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ